นี่อย่าเคลื่อนไหวเดี๋ยวฉันจะช่วยคุณเอง
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน แปด วีสอง
รู้จักเราไหม
ครับ เฮ้ย
เราชื่ออะไร
ผมจะมา
เธอหันมาก่อน
เกรียน Kakapo ครับวันนี้นะครับ
เหยินอยู่นี่
โอเค
เธอ
เดี๋ยวผมจะทำการสร้างเครื่องกำแพงเนี่ยทับเขานะครับ
เดี๋ยวเล่น วิ่งหนีกูเดี๋ยวมึงโดน
โอเคตอนนี้เราต้องหาก่อนเนาะ
กันอยู่ตรงนี้
โคตรเกรียน
เดี๋ยวมึงโดน เปิดเลย
โคตรเกรียนครับ โคตรเกรียนแต่ตอนนี้ผมหาไม่เจอดิ
ให้มันทะลุไป
แล้วมันเห็นผม แต่เพิ่งเห็นดิวะ Kakapo ผมอยู่ไหนวะ
ปาก
หาหาก่อนหาก่อน เขาอยู่ไหนวะ
ฮิวฮิวไง เออ เดี๋ยวฮิวให้
หาก่อนหาก่อน เอ้ยอยู่นี่ โอเคผมเจอละ
ฮิวให้เพื่อนครับ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เดี๋ยวเราฮิวให้เพื่อนก่อนครับคุณผู้ชม
โอเค ผมขอนะ มาดู reaction กันนะครับ ว่ามันจะ
เออ
โอ้ดูดูดิ
ฮิว
โอ้ดูดิมันหมดอ่ะคุณ
นี่ คนเราจะฮิวเออ ต้องอย่างนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมวิ่งตามเขาก่อนนะครับ
ต้องอย่างนี้
โอ้เครื่องหมดอ่ะ โคตรเซ็ง โอเค เขาน่าจะปั่นเครื่องข้างหน้านี้นะครับ แล้วอย่าเครื่องเล่นผม เขาจะไปเล่นเครื่องเว้ยผมไม่ให้หรอก
สวยเธอทำดี เธอทำดี เรารักเธอ
มา ทิ้งไว้ตรงนี้ครับ
เรารักเธอเลย
เราต้องไปก่อนครับไม่ได้ไม่ได้
เรารักเธอเลย เธอทำดี เธอทำดี
โอเคครับ ผมจะเล่นนะ เฮ้ย แล้วเขายืนข้างผมเขาไม่รู้มาจากไหน
สวยเธอทำดี
เอ้า แล้วพลังหมดอีก อ้า
อื ม อันนี้เพื่อนเรา อันนี้เพื่อนเรา
จบละ
ไป ปั่นเครื่องเหรอ
จบเลยครับ
ปั่นเครื่องเหรอลูก
พลังมันหมดอ่ะ ดูดิ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรตามเขาไปก่อนครับ
อย่า เดี๋ยวไปเล่น อย่า อย่าเจ๊
ผมเล่นเอง ผมเล่นเอง
เจ๊พี่ขอ
นี่เครื่องเล่นผม โอเค
เจ๊พี่ขอ
โอเคครับ
เจ๊ เจ๊พี่ขอ เออ สวย สวย
เฮ้ย อย่า อย่า
เดี๋ยว
อย่า อย่าพึ่ง
อ๋อ หมดเหรอ หมดแล้วอะ
<laughs> หนึ่งทีครับ
หมดแล้วอะ
โคตรเกรียน
สวัสดีครับ
โคตรเกรียน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย มันต้องต้องมีจังหวะขังได้ดิ
ตอนนี้เรากำลังหาเครื่องอยู่ เรากำลังหาเครื่อง
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมา
เจ๊ยาพี่ขอ
ล่า ล่ากากาโป้นะครับ อย่าเอ้ย เครื่องผม
ไปหาเครื่องใหม่ ไปหาเครื่องใหม่ เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊
ไปไหน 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 กลับไปก่อน
ไอ้เลว
กลับไปก่อน
มึงทำพี่ได้ยังไง
โอเค โอเคครับ เอาละครับขัง
ไอ้เจ๊เมื่อกี้ผมรู้
ขัง ขัง
มันแอบทำผมกู
เฮ้ย จบตัวนี้ก็เย็น
มันไม่รู้หรอก
เอ้ย อย่าเพิ่ง เอ้า โอเค
เจ๊
โอเคครับ สวยครับโคตรเย็น
เจ๊ไม่เกรียน แม่งขึ้นในนี้แม่งเลย
โคตรเกรียนเลยครับ โคตรฮาครับ
ไอ้เจ๊
โคตรเกรียนวันนี้จะมาเกรียนกันบ้างนะครับ ล้มกับกาโป้ครับ เราเป็นเซอร์จริงปะเนี่ย เฮ้ย มันเป็นแผน มันเป็นแผน
ไอ้เจ ล้มเดี๋ยว
มันเป็นแผนครับ มันเป็นแผน โคตรเกรียน
ไอ้เจ
เกรียนกว่านี้ผมบอกเลย ไม่มีแล้วครับ แค่นี้แหละ
มึงทำกูทำไมเนี่ย
บ๊ายบาย